เมื่อเร็วๆนี้ กฟผ.จับมือศูนย์การค้า Futurepark และบริษัทเช่ารถยนต์ฮ้อปคาร์เปิดสถานีชาร์จ EleX by EGAT x HAUP ที่ลานจอดรถ Short Stay ศูนย์การค้า Futurepark เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่เดินทางเข้าออกกรุงเทพผู้มาใช้บริการศูนย์การค้าและผู้ใช้บริการเช่ารถยนต์ไฟฟ้าของ HAUP เพื่อร่วมขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานและอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT x HAUP ณ ศูนย์การค้า Futurepark แห่งนี้เป็นสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่ประกอบด้วยเครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบ normal charger ขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์จำนวน สาม เครื่องโดยเป็นช่องจอดที่ให้บริการแก่บุคคลทั่วไปจำนวน สอง ช่องจอดและให้บริการแก่ผู้ใช้บริการเช่ารถยนต์ไฟฟ้าของ HAUP หนึ่ง ช่องจอดสามารถรองรับการอัดประจุไฟฟ้าได้รวม สาม คันโดยสามารถจองชาร์จจ่ายได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Elexa และสามารถเช่ารถยนต์ไฟฟ้าที่มีจุดให้บริการมากกว่า ห้าร้อย แห่งในประเทศไทยผ่านแอปพลิเคชัน HAUP ซึ่งประชาชนทั่วไปและผู้มาใช้บริการที่ศูนย์การค้า Futurepark สามารถเข้ามาใช้บริการที่สถานีชาร์จ EleX by EGAT x HAUP ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากนี้กฟผ.ยังคงตั้งเป้าขยายการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT อย่างต่อเนื่องต่อไปเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และการเดินทางรูปแบบใหม่ของผู้ใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศพร้อมทั้งรองรับจำนวนผู้ใช้งาน อี วี ที่จะมีเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทางให้กับผู้ใช้งาน อี วี อีกด้วย